สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เราก็มาพบกันในรายวิชาอะไรนะ อืมอ๋อ รายวิชานาฏศิลป์นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเลียนแบบท่าทางสัตว์นะคะ จะมีสัตว์ชนิดอะไรบ้างนั้น ตามไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับท่าแรกนะคะ การเลียนแบบท่าทางของสัตว์ท่าแรกก็คืออะไรเอ่ย น้องคือตัวอะไรคะ น้องก็คือสุนัขนะคะ การเลียนแบบท่าทางของสุนัขนะคะ เราก็จะทำง่ายๆนะคะ เราต้องนั่งลงก่อนนะคะ แล้วก็เอามือกำมือแบบนี้แล้วก็ยื่นออกมาข้างหน้านะคะ แล้วก็เอาไว้หว่างขาอย่างนี้ และทีนี้นี่ก็คือการเลียนแบบท่าทางของสุนัขตอนนั่งนะคะ และทีนี้เวลาสุนัขนั่งเนี่ยสุนัขก็จะหอบหายใจใช่ไหมเราก็แลบลิ้นออกมา แล้วก็หอบหายใจนะคะ ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นการเลียนแบบท่าทางของสุนัขค่ะ ค่ะสำหรับท่าทางต่อไปนะคะ ก็คือท่าทางของแมว นักเรียนสามารถเลียนแบบท่าทางของแมวได้หลากหลายท่าทางนะคะ นักเรียนอาจจะยกมือขึ้นมาข้างละสามนิ้วแบบนี้ แล้วก็เอามาทาบแก้มนะคะ สื่อถึงหนวดแมวอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือว่านักเรียนอาจจะเลียนแบบท่าทางในการที่นักเรียนยกมือขึ้นมาสองข้างอย่างนี้กำกำปั้นแล้วยกมือขึ้นมาสองข้างอย่างนี้แล้วก็เอามาแนบแก้มนะคะ และทีนี้นักเรียนก็ทำท่าทางลองเหมือนนักเรียนเห็นไหมเวลาแมวเลียขนตัวเองทำยังไง นักเรียนก็ลองทำท่าทางตามนั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ก็เลียมืออย่างนี้นะคะ หรือว่าอาจจะแบบถูแก้มอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นการเลียนแบบท่าทางของแมวค่ะ เอาละค่ะนักเรียนนักเรียนเห็นรอยฟันของหนอนไหมคะหนอนนะคะ คุณครูก็มีท่าทางการเลียนแบบท่าทางของหนอนมาให้นักเรียนดู อันดับแรกนะคะ นักเรียนยกมือขึ้นมาหนึ่งนิ้ว แล้วก็เอาวางไว้แนวนอนนะคะ แล้วก็หนอนการ พฤติกรรมของหนอนเนี่ยเวลาหนอนเคลื่อนที่ใช่ไหมมันจะตัวตรงก่อน แล้วก็แค่ขยิบ ขยิบหรือว่าการงอตัวขึ้นนะคะ แล้วก็ เวลาเราจะเลียนแบบท่าทางของหนอนเราก็ใช้แค่นิ้วเดียวค่ะ นอนลง เอานิ้ววางเป็นแนวนอนนะคะ แล้วก็กระดึบค่ะ แล้วค่อยกระดึบแล้วค่อยตรง กระดึบแล้วค่อยตรง มือนะคะ มือทั้งมือเนี่ยก็จะต้องค่อยๆ เคลื่อนขยับเขยื้อนไปตาม ทางนะคะ เอาละค่ะสำหรับท่าทางต่อไปนักเรียนสังเกตไหมว่าทำไมคุณครูถึงนั่งลงแบบนี้ เพราะว่าท่าทางต่อไปนะคะ เป็นการเลียนแบบกระต่าย การเลียนแบบท่าทางของกระต่ายนะคะ กระต่ายมีหูยาวสองหูแล้วก็ชูมือขึ้นมาสองนิ้วอย่างนี้ แล้วก็ไปวางไว้บนหัวก็ได้นะคะ แล้วกระต่ายพฤติกรรมของกระต่ายก็คือกระโดด เวลากระโดดแล้วก็กระโดดไปข้างหน้านะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูหนึ่งสองสาม อย่างนี้นะคะ ยกตัวอย่างการเคลื่อนที่ของท่าทางของกระต่ายแบบนี้นะคะก็สำหรับท่าทางการเลียนแบบสัตว์ท่าต่อไปนะคะ ก็คือท่าของเป็ดนะคะอ่าเวลาเราเลียนแบบท่าของเป็ดนะคะ เราจะเอามือสองข้างอย่างนี้แบออกนะคะ แล้วก็แนบลำตัว แล้วขานะคะ เราก็จะ ทำกางออกแบบนี้ เอาข้อเท้านะคะชิดกันแต่ว่าปลายเท้าจะแยกออกจากกัน เวลาเราเดินนะคะ เราก็จะเดินแบบนี้ อย่างนี้นะคะอ่าเรามาดูกันใหม่นะคะ การเลียนแบบท่าทางของเป็ดก็คือ เอามือสองข้างแนบลำตัว ขากางออกนะคะ แล้วก็เดิน แล้วก็ส่ายตัวไปด้วยก็ได้ นี่นะคะก็เป็นท่าทางการเลียนแบบท่าทางของเป็ดค่ะ อ่า นักเรียนสังเกตไหมคะ เมื่อกี้คุณครูแสดงท่าทางอะไรไป ท่าทางเมื่อกี้นะคะ เป็นท่าทางการเลียนแบบของลิงนะคะ ลิงเมื่อกี้อาจจะเป็นลิงตัวเล็กๆ มันก็อาจจะแบบ หรือว่าเหมือนลิงชิมแปนซีนะคะ ก็จะเดินท่าทางแบบนี้ ถ้าเป็นลิงอุรังอุตังที่ตัวใหญ่ๆนะคะ ก็จะทุบอกอย่างนี้ค่ะ หรือว่าลิงตัวน้อยๆนะคะ ก็จะ เดินสี่ขาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดินเหมือนมนุษย์เลยนะคะ การเลียนแบบท่าทางของลิงก็สามารถแสดงออกได้หลากหลายท่าทางนะคะ ถ้านักเรียนชอบท่าทางการเลียนแบบท่าทางไหน นักเรียนก็สามารถแสดงท่าทางลอกเลียนแบบแบบนั้นได้ค่ะ ค่ะสำหรับท่าทางเลียนแบบสัตว์ท่าต่อไปนะคะ ก็คือท่าทางของม้า นักเรียนเคยดูหนังแก้วหน้าม้าไหมคะ เวลาแก้วหน้าม้าวิ่งเนี่ยแก้วหน้าม้าจะทำยังไงเอ่ย แก้วหน้าม้าจะยกมือสองข้างขึ้นมาอย่างนี้ ข้างหนึ่งจะอยู่สูงกว่า แล้วข้างหนึ่งก็จะอยู่ล่างกว่านะคะ แล้วเวลาวิ่งเนี่ยก็จะวิ่ง เดี๋ยวคุณครูวิ่งให้ดูนะคะ ท่าทางการเลียนแบบของม้าเวลาวิ่งเลียนแบบอย่างนี้นะคะ นี่นะคะก็คือท่าทางการเลียนแบบของม้าเอาละค่ะสำหรับท่าทางต่อไปเป็นท่าทางการเลียนแบบกบนะคะ ท่าทางการเลียนแบบกบเนี่ย นักเรียนสังเกตไหมกบเนี่ยมันจะเป็นสัตว์ที่กระโดดใช่ไหมแล้วก็นั่งลงค่ะนั่งลง และทีนี้ก็กางขาออกเล็กน้อย แล้วก็เอามือเนี่ยค้ำไปข้างหน้าอย่างนี้นะคะ และทีนี้เวลากบถ้าการเลียนแบบท่าทางของกบเราก็ต้องกระโดดใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูแสดงให้ดูท่าทางการเลียนแบบของกบนะคะ อ๊อบ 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 นี่นะคะก็คือท่าทางการเลียนแบบของกบค่ะ อืม สัตว์อะไรเอ่ยอาศัยอยู่ในน้ำมีครีบ มีเกล็ด ว่ายน้ำเก่งมากอืมนักเรียนพอจะคิดออกไหมคะว่าสัตว์ชนิดนั้นคืออะไร สัตว์ชนิดนั้นนะคะก็คือปลาดังนั้นนะคะครูก็จะสอนนักเรียนในการเลียนแบบท่าทางของปลา วิธีการเลียนแบบท่าทางของปลานักเรียนก็ยกมือขึ้นมาสองนิ้วเหมือนพนมมืออย่างนี้เลยค่ะแล้วก็ยื่นแขนยื่นมือไปข้างหน้าแล้วเราก็โน้มตัวลงไปข้างหน้าแล้วก็กางเข่านิดนึงนะคะ แล้วทีนี้การเลียนแบบการเคลื่อนที่ของปลาก็จะส่ายตัวไปมาค่ะ อ่าส่ายตัวไปมา อ่าดูดีๆนะคะส่ายตัวไปส่ายตัวมา เหมือนปลาที่ว่ายน้ำแล้วก็นี่นะคะก็เป็นท่าทางการเลียนแบบของปลาค่ะ เอาละค่ะสำหรับท่าทางต่อไปนะคะ ก็เป็นการเลียนแบบท่าทางของไก่นะคะ ไก่นะคะเราก็งอแขนออกมาข้างตัวแบบนี้ และทีนี้ก็กระพือปีกก็คือขยับมือขึ้นขยับมือลงอย่างนี้ อ่า ไก่นะคะ แล้วก็ยื่นหน้าออกไปนิดนึง การเลียนแบบท่าทางของไก่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะและนี่นะคะก็เป็นการเลียนแบบท่าทางของไก่ค่ะท่าทางการเลียนแบบท่าทางของสัตว์ต่อไป ก็คือนกนะคะ นกเนี่ยจะเป็นการโบยบิน เป็นการแสดงที่อิสระนะคะ แล้วก็กางมือออกไปข้างลำตัวสองข้างนะคะ แล้วเวลามือเวลาเราทำท่าเป็นนกบินนะคะ เรามือมือเราเนี่ยก็จะแบบ สะบัดขึ้นสะบัดลงนะคะ อ่า เรามาเลียนแบบท่าทางของนกกันเลยค่ะ อ่า ยกมือขึ้นยกมือลงนะคะ แล้วก็บินค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิชานาฏศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเรื่องการเลียนแบบท่าทางสัตว์นะคะ ก็คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าวิดีโอนี้จะให้ความรู้แก่นักเรียนไม่มากก็น้อย ถ้าหากผิดพลาดประการใดคุณครูก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคาบวิชานาฏศิลป์ในวันนี้คุณครูก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะนักเรียน ค่ะก็หลังจากที่นักเรียนทุกคนนะคะ ได้ดูวิดีโอจบแล้ว คุณครูนะคะก็จะมอบหมายงานให้กับนักเรียนทุกคน งานนั้นก็คือให้นักเรียนนะคะเลือกสัตว์คนละสองชนิด และทีนี้ก็ให้เลียนแบบท่าทางของสัตว์สองชนิดนั้น แล้วบันทึกภาพนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนบอกชื่อสัตว์ที่นักเรียนเลียนแบบท่าทาง แล้วก็รูปภาพที่นักเรียนเลียนแบบท่าทางของสัตว์ชนิดนั้นนะคะ แล้วก็ส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มนะคะ ก่อนวันเสาร์นี้นะคะเอาละค่ะ และแล้วนะคะ คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่านักเรียนทุกคนจะส่งงานภายในวันเสาร์นี้ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำงานตั้งใจเรียน เป็นเด็กดีของพ่อแม่ ช่วยงานพ่อแม่ในช่วงวันหยุดนี้นะคะ บ๊ายบาย